เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนภาพนิดนึงก็เป็นการอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นการลำเลียงเอาวัตถุดิบออกนะครับเราก็จะมาดูโดยใช้เมนู control นะครับ ก็เป็นเมนู control auto นะครับ ก็คือ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ก็มีเมนูเข้าออกนะครับ ให้เรียบร้อยพอกดเสร็จปุ๊บต้นกระเพาะจะทำงานนะครับ ผมแล้วก็พัดลมดูดนะครับ ผมแล้วก็ตัว ปล่อยวัตถุดิบนะตัวชัตเตอร์มันก็จะ หมุนไปตามจังหวะที่เราตั้งนะครับ เป็น timer นะครับผมนะ เรียบร้อยจากนั้นท่อส่งเนี่ยก็จะเป็นแบบtwo way นะครับผมซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันนะฮะ ข้าวเราที่ออกมาก็จะเป็นยังไงนะครับ ตัววัตถุดิบการปล่อยข้าวตรงนี้ก็ขึ้นอยู่การออกแบบของลูกค้านะครับว่า ลูกค้าแต่ละท่านต้องการทรงที่จะออกมันแบบไหน แต่นี่คือเราเป็นตัวต้นแบบเราเลยออกแบบนี้นะครับเพื่อความง่ายในการใช้งานของเรา ข้าวที่ออกมาของเรานะครับเป็นอย่างนี้ ความชื้นนะครับ จะเข้า ข้าวแห้งนะครับ ความชื้นอยู่ที่10ตัวนี้นะอยู่ที่11องศาแล้วนะครับผมนะ ทำด้วยตัวพัดลมเรานี่เราก็ทำการ packing นะครับผมนะเรียบร้อยนะครับ ทำงานง่ายนะครับ เพราะว่าเราเป็นระบบ auto นะครับผมก็จะทำงานโดย ใช้มีตัว ควบคุมนะครับผมนะ ตัวนี้ทำงานเป็นวินาทีนะครับผมนะตั้งแบบ real time ได้เลยโดยผ่านหน้าจอ สัมผัสตรงนี้เลยนะครับผมนะ ดูแลง่ายๆนะครับออกแบบโดยคนไทยนะครับผมนะ โอเคนะวันนี้ไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีครับอัตราการไหลก็1ชั่วโมงนี้ก็เสร็จครับ เต็มถังนี้นะครับ ไม่เกิน3 ตันนี่ก็แป๊บเดียวก็เสร็จครับผมนะครับ สวัสดีครับ